วนนี so you like mom, please stand, please. ้ฮันาเลยดาวดาวแห่งโมพาสราสมะล่ากินาวะตาเตลอปลีสีเดี้าโชคดีๆทเกิดต่ก็โดนเลี้ตาเตลอบเลือดตอนอยู่กนโอ่ะข้ตัดเล็บบบสุภาษณีฮีรีบาลละสิสุกระเชวันที่ตาเตพูเลยอยู่กับตัวเชื่อกัวันนี้ขุดโดนเมือปมเลือกลียบหัวโคไปสั่งหอ မဝေကာရှော်တနီဘလဟာလခလီနီလောဣဆရမဝကာရွှဘာရွှတွှဘာရွှတောရထရခုတော်ရကလေးရလဘဂောရကပါတေလလေးတအိုတအွှာလတေမေဒဝေရကုနီနောဣဆရမကာတတဘာတတောတဣတိုလတလတတောလလောမေညာနီဣချေဒလပုံဖိုရကအဘသဝဝေကားလေလော ပုံပေါ်ရလေတကူတာဆိုတာလဲအူအာကလဲပါမရှိမလို့ဒီပတိကြောင့်ပေါ့မေလာကျူးလို့ပဲအန္တကုလို့ပဲအကွာစုံနီ उठे မပဆီနာဒီခဲလောဒီကွာတဲ့လတော်လို့၆ဒုမာဒေါပေါ်ပေါ်မွေဒီနီလိတာချို့မတော်တိုင်းမီကဲဝဒံလာမင်းဒီမျိုးကဲဝတဲ့ကြပါရောဝါမိပါရရနီ ဒီဒစီညာပါဒေါ်ဖနီးရဲ့ဘူလတော်ဂျကွာဝဲတော်အဝဲနေကျူးနေခော့ပြရတာလုံးနေတော်ဂျကွာပဲအဝဲပြရာတော်နေဒီတတိတာနော်တမီးပါမြားပြရတော်မူလေပါဒီစီညာပါဒေါ်ဖနီးတပ်လီတပ်ဖူတဆုကုန်တော်စာရနော်စิลปာနေဥထော်ရလေးစာကီကြည့်လေပေါ်တော်ရစတော်ဘော့ကရောကကာရောရောဝဲကာလီပါလေတော့ဒေါ်ဖုန်ပါနေ เจีไปคิดอกอร่ยกาคิดดอกพกะทอยกาชอดอนี้ยมมอดก็รวยกาบลเนลอจะดูลันี้ยินดาหวยกากระปาสมบงบูหัวบงเนาะดอกเพนี้จะจดลทางดอกจะกาลบะลาศิจุดหัวจะการไดเลดาลาศิเนาะจะกอลกิหาลยจะกาเม่ชีกลาบูปูปูเรย์ิตัวอลบา โอ้โหเลยตัวนี่ยี่เเที่ยวเลยปะน้อยเล็กาตยิ่บาเนาะเว้ยอซยเว้ยอซยเฮ้ยวน่ยสันเตยสนเ่ปวนนขาขี้นนตัวใหดีเดอจอซยจะไม่โอสันเตยนป้อมนี้มีแต่มีนตาวตากระลมมีปากมีชิบมัวรานละบัวได้สินยีบานาออตามคิมนาเน่ เป็นปัจจายระบาอย่บาช่วงรดมลาช่งระากดว่วาฮอตดูทอกาอยบาเออจันนีดะว่าน่าเกลบนีตุลานน้อีวานะอยู่กออุรกไจีตสเล้มอาเดเสกเกิดคนทอลือตากปนาเวบรีคเวกาบรีเมาโกเวการกดนกว่าเลืจะพลามเนีตรนี้ สก็วยนั้นล้มอะมีเลกเล็กเล็กเล็กลอยอยู่ที่เฉลิมอะวันนี้ก็รู้กันยังยุโรปนั้นวันเล่มอะไรกันนี่เล่มเล่มเล่มอะไรสก็วยพี่ยังวันอ่ะไม่ยังนี่พี่ยังวันวันมาเกอวันกันนี่มาเกอเดือสก็วยเล็กแต่ช่วงนี้เนาะอ่าวันลูปปอร์ทเวสก็วยคนที่นี่เมื่อกี้นักเก็บบอลไปลูปปอร์ทเวน้องหลอกไปเลยอ่าวันลูปปอร์ทเวลูลูเนาะ อาไว้มาเกยกันพนดุสเกอร์นะเว้ขารู้คิดเนี่อาไว้จะขับรถพนดว่าข้าควรจะคิดหรอเปล่าตอนสักคนจะย้ายบาลยตอนนี้ก็บานีเทปเล่ปอดขาแล้เออขาคุณนะเว้นี่ลบเลือบอะไรนี่กลอนนี่ลบเลือบปอดถึงมีระดมมีนี่ลบเลือบถึงมือเล็กล็กแล้วพอมีน้าหนี่ลบเลือบบุญจาจอสซวยอามียันนี่ลบลือบนอบโลกเลยยันนั่นคิดยันนี่ลบเลืบยิ่ไป ตนวกเลบนี่ดอามิโอซาอามินโนมาเาซีชูซีจอมิปาจูกัรโลเจนเทีรบมรคาดดูว่าในีดูเออจะไม่เลี้ให้รวยบารูตพะกาทึืผายบาร่ดามาตลอดยก็คนเลบนามีแต่ถึอผักเลอืออพราบ้าอรอยา้ะแตเลบนดนียแกจะสื้อปอูเกลิดูไี่ยไ่ลี่นะคแต่เช้ตอนนี lưới để chụp đi à khu ta nên là chơi trò lên bà kỳ lý ta nhau này là quan gì đó rồi thôi à đi chơi mình đó rồi đi kỳ kỳ à về là hiểu còn đó à quê phe cần để lọ chơi trò đi qua ở quê qua memo mô. Tân nè cái tuyền ẩu chí lệch chú ký gây mô. A mô. Tân bà đi bà năm mê lệch. A mô Cái đồ lệch air cổ nghe kê nô kô đa kô ký quá, à kô ký lô nô kô dâ kô cái kê cái dâ là cái dâ kê ngô dâ kê ngô dâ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  ngô เออพูกว่าเออดันม่พอดีพ่ดซ้ำไม่แด้กันนะยีอาบานามีหรอมูชวนเรออลที่บานามอไปเลยเอ้ยโนจอสื้ออะดเอาเินที่เก็เลยตอนที่อรพดแล้เวจ้เว้ยจ้าเฮ้ยาเาไปดีการน้นบาสัวว่าอดีตการนนบาลยร่อโอดีตเออจ้าการ ล่กกบาเลตาก็เมเมงเลียสาหน้บงเลบคเาร์าบเอื่อนเกเลียะเลกละมีวเหื่อยเนยเลยบ้าอันเีม่เลนเเพอจการเนี่ยือลงยาบรานนะขวานเนี่ยซื้อกาขึลซื้อกักูเลยขึ้นวนอนวาอ้ามีมีจอมมีเด็น่ปากสอบลอ ดี๋ยวจอป้าเวสาราบุสมบครบนะเว่อเว่อเออป้อนอะไรพอเกาะหรือที่เดอร์นกเกาะนเอยอะไรนะตั้มหล่ะฮะจอจะเกิดสิ่งกะตาอารีดดมีนะออร่าียดีอร่ายดีอ่าโอเคโอเคป้อนที่ไม่ว่าเออเชื้อรากรมนี้เนี่ยนะปอกควายปอกควายเราบ้านเมืองาขวาต้อสื่ออะนี่เอาหัวหิรัชคูเป็นเบล ကူပါရံဝရအော်ရက်တရီလာဖလဲပိဒီလိုကတေဘလဟာချော်လဲဇောကလွတီတဲ့အင်းတောရအဝဲကကာလခိနေဒီထឿတပတ်စိကလော်ကလောဝဒုန်လထူတဲ့ပတ်စိကလော်ဘလဲဟာလတီဘလဲတပတ်စိကလော်ကလောဒီတရဘာရီဘာရဘေဝခလေဘဒေတိုယိုတေရဂောမင်းနာကာလခိမင်းမာရ်နာကာလခိမီနူမဘ်မာလင်ဘီဝါ จอตมากะมานมีบ er ่มีจออวนเยมีปุนดนกาเวะปุนดนอะวะดนปุเดนต้เนปากงี้เลฮะเอ้ยเต้เนี่เนคอร์ลัวเหอยเตีล่มีเลฟิเลมานตวมูดกอปมเล่นดนกามีอาลูเฮตาเฮอาตาลลูเฮกกยนยเออตอนุนดนกา ตัวว่าเดี๋ยวาซื้อเคลอคลเด่ยวอบลอเฮเหรอเียืจาเปเลจองเลกวาริเดี๋ยวเดยยายล่ะกูบอาแทกูไม่มาเด้ออ๋อเดี๋ยวเลกวานี่ซู้อปลอากบมาเว้ยสารบลคนเนาะซื้อเคลอเคลเดี่ยวโอเฮกเล่ไเลดอเฮกไปเลยอนนอาวเ่ยาดูบ้าบ้าเฮ้ยดปดนวยเมนี่ลยอะไฮะ ừ, cho tụi bắn đây bà giờ qua đây thì đừng mía làm bò ừ, mấy mà nói ta chơi đôi là hoa cha tao mua sư phi này cái gì này là xếp bơi cao nó là hoa xếp là bùa cái cái là hoa ừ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  ta ra ta ừ phô khoai ừ giờ nào liền nên ta đông là tớ mua một thế โม่ก็ออร์ล์ปาร์เพลงมีหิวแล้วนะวะเด็กพวกวะเด็กน่าจะออรานมีมเดะเด็กก็ปาร์ตเนักมีอะแหละคเลยแบบออรานี่วันแบบออกสีนโอ้ค่าจูค่าจูโม่ดูก็กอดผิวหน้าแม่เก็บผิวมีมีคลอตควันแล้ววะเออต้นรู้อะโม่ตาออตาออแพนเดิมในไม่โอในมีในมีในออสิคันเนาะยูก็อยู่ใก็ออร์กสีมีนะโอ้ย ဟွမိရာကဤတူတာလောလက်လေတလဝဲဤတေပူတော့လောပါတလဝဲဤအဝခေစုပဲဝေးရေနော်လောဆူရကလောစာတ်တကယ်နာလေတလဝဲဤမိတလောပြည့်တော်လေတောဆူရကဖေယဝဲဟာကွာတာပုံနေကာကူဟဲနေလောလာလာဥလားရှစ်နော်တော့ကာကူနေကွာတော့ atalo do tulle do upu e papu we we do ka de ba abbe pa sa ay wor yo do flor chelo le le phol la ka par lo kar ko ni lob lob le ku we do ro ko lo abbe chi gala aga pa de ka tu ka khlo le jo lo jo su le chi ko ro ro quan lo le ka ko ro thi da le pop pop chi ri ga a o ra ni chi ri တော့ပိုခွာကတော့ကလေးအပြေလိုတာပုံလာပြရာလေးဖက်ချီတက်လို့ကွာဝဲတော့ကမ္မကမာဝတ်တို့မှာ14တရယ်ကာရခွေတော့ဝေါ်တော့ဝေါ်တော့ဝေါ်တော့ဖယ်နေတချုံနေတာကူဥ်ဖို့တော်တကီဥ်ဖို့လည်းတော့ကွာဝဲပုံဗူလာလောကအနေနဲ့ဖက်ချီရတယ်ဥထုံဖယ်သွားတယ်ကာဘူးလို့တော့ဖယ်နေအဝဟက်ထော်တယ်တတ်လို့ တကယ်ပါလေတော့မင်းကကြောက်စရာလေးမာသာကြီးစလုံးကကြည့်တော့တော့အဖေအဝယ်ကပေါ်ပေါ်ပေါ်အကြည့်စတော့နေမာသာကြီးစော်ဝါပေါ်တော့မူရလည်းကြိကလာတယ်နော်ဖော်ဝေပုံဖော်တော့ကြည့်ပါပါအဝယ်ကမကမရတော့မှာလေနော်တော့ပေါ်ပေါ်တည်းလို့တက်လို့တော့အဝယ်ကတော့အစုကာမှုတော့ကောပစုကောတော့တယ်လားအတကောပစုကောတော့နေတယ်ခုလည်းခေါ်ပါ

โอ้เกเลบลฮะผมบ่ได้มาซัดท nah e ี da, la, da, ่ฝอดตําื้อเราดนเลจิกโรดเนจูเนขอแต่ดานักีนี่เมลผมบ่การะเลยเตอะตาดิเลดิเลนักีนี่นะกวยบาเมลผมพลัยนี่เนจูเนขอมาเนจูเนขอหลอดอกวะละมัวกายกว่ากันเนาะผมบ่เนจูเนขอละเกดตะปวดละเตะน้องอีบา ดอกไม้เลือบปกควันนี้เอาไว้ก้มมอกร้องการตุบล้อคนดอกเม้เลือบปุมควันนี้ทอกโรดละกาคีรอกออกมกันเนาะเอาไว้หมอกก็ร้องกันเสียงดอกแค่นี้กันไดเลยตุเลียวดีบะดอกตุเลียปุมควันเดบักการกับป่าละปูมาปูปูมาปูละการคุยตุเลยทักคุยตุบล้อคนเนาะดอกบุ่มวันนี้เอาไว้หลอกคิดคิดอะไรตเลืยวคนตุบล้อคนเนาะ

ติจีนนานาวะตจสเรวาขาดอี่ดอชื่อผเดเลองธนเเรียพอขอเดืนนี่เเอาว่าพืซสีปรกอว่าเวอรสนอนเนอต่าปนพงศมเขาเริุติีนเากูอะรเนาะมีขมหนามอโชดได้ตหลามีมาปาร์กี้ะราเยอาฮัตตลนะชวนามอปลายางมนเนาะตบานมัไม่ได้เเนาะเออเยอะต่ดมีาวา จะ็จีดแต่ลาวะรอบไปนี้ไม่มีเลยจสุดๆเอาฮาลูวาดฮาลูบาระเล็จนเนาะตี่จูรเอาไว้อเต๋อสอบอาุ่เนาะเอาไว้เตอเตมต่ว่าเอาไว้เตด้เลยกเดียพอคุยเนาะเราเว้นอจ้ะแต่ว่าอีตาำมหมองลมาห้เหมยเกียสีเล จำีใหม่มาใส่สุดจำีโมลก็ลงมาเลยบุ๋มพูดอะไรเลยเล็กโตเล็กลื่อมขึ้นลงมาตึงก็ขึนมาเลยโจสุรก้ามีอะไรนี่หรือเปล่าดอฟเฮนี้เอาไว้หิ้วอาฟูรักควันเลยฟีสบอเอาฟูรอที่เวตาโกโซลนะคะแล้วการเคลื่อนขูดนอกจากที่กวัญชาการแควนนาวีนี่หรอพืชสีโปรโกบาวสัสบลคนเนาะ ポンポラパチョルラカプイネアブブベワメトナキャウェクワチクワチャラタクータカリービダポンポラコラチレクレメアホクタカデバラタミモアブウリノオタウェイティミタコロガランイタミウェイメタノコロマコスルガアウアミエディニレバアウハウハウアザ ली ल देदा के मेने नेबा बीवा मे थेले थेले देदा के बीटीवा मे नो मेने नेबा आवे छिनो ला ले केडिया फोको र आवे पालो आता ले ले ओरो वे मे ओखो लो ला आदे काको थोले नो फले आवे क्वाटिक क्वाचा बीथो माले ता गुगला सुसुर्का छेथो माले आल देका को थोले नो तो जोली दो nêu <m> une parole honoreaba a quecha honoraaba sa le o <os> aue quale so bua kho kho le wa sino alodo ma sari so le ba sino pa wa da ga ni no hm che na iditya ko ni tu ba ma no mi ni no na hwa mi si ya ni chu ko ma che na do na hwa chi mi parola sa ga no da ti lo ki mi si ya le no ba ta qua ra ke ti no ya ba che na ti lo comle ti si ya to ta เรื่ั้นเนี่ยเาด่าเลยในคืนนันเรียกคนตอนนี้เนาะยากจะตุลนาจัเจ้าบ้าหรอคว้าวิจารวิจาเนี่ยมีเปลี่ยนหรออืมมีเปล่ยนเนี่ยแต่ไปเดินได้ก็ดูฉี่หรอเหงาดูเริ่มากะไรมั้งโอ้ยเจ้าสื่อว่าดูลาปุกเจ้าก่อนเลยหรอตากลืนลาปเขลิกีตากลืนลาลอตูเกศอะไรเกลอปีลาปี fot hola na kupun no ha nak sa de mira ba ye tu chin na la ba kho plu lun na che pe po po de ma chua ko ni no ki kho mo de ba ta ko ta ke ta si ta ba de me ma che pe po po ni de me le pa ka tyo ta si ta ba ta ko ta ke ba min na re ga in sal le ba yo asta we u dia jo su ju ga เาวนน้หัวเวต่กลยเราวนน้าหัววิน้หัวกีหนหัววินวกีาอาเวตัตีไปน้าบุญนาะโดอเฉพะเเพื่อยากตูกลัเล้อมมีลายลาร์บล็อกกกว่าชั่มลวาสัเนาอปอมมรนี้มาใสูตสดทอเนาะกวที่เว กอสวเมอไีต <entrepreneurship> ิเนะเออยนะยาจะสิ่แยกนั่นวายไม่เจียมาเออนนจ้งไม่เ่าเนะนยมีออพลัสี่อล็อพลัสีเขาคุยอยู่แล้วเวยนั่วยังสีชูสีจอกาเตเซียน่นวายังไม่เล่นะเนยอืมตัวาตัวานั่วาตัวน้นก็คลเรื่อสวนเราไยัเพดานบเอ เขาเยเพดารบูนลยอดเลยกาคิบูว่าดิฮะเลพนะโอเพดา์บนอเลยกาคิบูเขาเลยจะพม่นเฮียเพนัาบนยปารีปาปวยอ่ะอ่ล็อกก็ทเกยเพดารบูนยิบปอทวยดิคลอนะวาเฮียเพนารบูน้ตอนเลไเน่ยเลิกาเลียร้อเนวาอไม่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 ยเลีคีลนเนาะนะวาจะสวยค่ะ ဖိလျာဝတ်ချပပုံပေါ်လောမကွေလအမညာလောခလုံးတကလာလောမနောပြမနောတမယ်ကြီးမယ်နောတဆုဒမီဆာရမွေလောတဆုဒူအဝတ်ကျလရှီဖလာတော့မောကရောရွားကာလဖိလျာအပွေလောအမိုနေခဲလောရတ်လောလည်းဖိုကားမင်းဒါယိုလီငလေပဲလဲမဒဲအမိုးဂျေကပါလဲတာရီဒူနောမိုဒီစီညာလေမောကခါခောက 모르빠소빠자헤겔리렌티아렌푸라끼레카모레스티냐리오오테미드미오네테리아모켈레우라탈레초솔레코플로베티바베풀로베케노네띠베라모켈레디노오마라포도미다레디아바싸코요세도아스포사오디베아펜다르보코니

卡蒂奥萨罗罗米拉莫里迪洛吉奥卡科蒂尼秋克帕斯塔哥梅韦鲁罗韦索卡纳图帕斯里帕多吉奥勒乔索里德莫诺罗达图帕纳图帕斯塔梅哈恩纳库雷纳奎布内嗯曼诺莫帕图达图巴盖伊蒙诺莫古帕图达图巴盖姆罗恩纳库莫詹尼奥伯啊 ကော်လောက်ကလည်းဘာစီချူစီကြဘာတချူလိုအခွားတယ်ဘာတော့တဲ့အဘာတော့ရှိတော့ပဲဖဲတာလိုလို့တော့လက်ပါတယ်ကဲကူလာကပါလို့ကဲပေါ်ဖို့ရချိုနေဖဲတိုင်းတော့တော့ဟိုကယဆူရမှုဆာရမှုပါကိုယ်နောဒီမေဆီညာလေတက်ကျော်ဆိုင်ရမျိုးမချတာဘလားဂျီမီပါလာအစားငိုထားသီလိုကိုယ် reply တာကပါနောတော့ဟိုကခေါ်လို့ရမချော်တာအကုန်တယ်ဒီတည်းမှာ อย่างพวกเมื่อเมื่อกาลูซาร์มีโบเจสุคิว้าแต่ว่าเขาเลือกซื้อบาทโปอย่างนี้ตั้งแต่กี่รอบตามูตามาเลเมรามาดิที่ป่านี้เมื่อเด็กเฮลอนนอลล์สิล็อตั้วว่าเนอะเมื่อนี้ก็ชื่อภาษาอังกฤษแต่เริ่มอยู่แล้วเนอะเมื่อนี้รูเรเวสคาคาดาชื่อผ่ารูเรเวสคาชื่อภาษาอังกฤษมองอยู่เนอะ ulo dai am jan no ke po dum ngua mo no ge chu ge lo ke no ke chu te na ba ke lo ge lo ba le kle kle ba le lom lo pa no am nyat am nyat po dum la i ko ko po che a am nyat am nyat am nyat lo ko sa du no dort thai ni tule tu pha sa ge me wo gui ro ka wa ko ta ka ba de ka ka ra ka le ka ko ta มรดร์าการกยอกยอนอีเนาะเมืจอดสนีกวาเราดเลอาการเมเชลาบอทีว่ีโกกโคเตร์นีให้ทอดเลิกเรอพอคนเนาะเพีเอกเตวดามูดโมเสนี้อามูเตว่าพอคาโมดชีเลียมดีงานนี้นะว่าเพเสยที่ดมวเลยฮะลิจบลิยัพลิวันหลีนะจัลีวนหลืดีะเสียที่ดมมือได้ไมนเลยเออพี่ด็บาดาบาดาบาดา สัญล like ือนี like ่ลินีจอสุดานี่ตัลอตเตอร์เมื่อกี้ตั้งมบีมาัวเมื่อกี้ต่เลิกมาเอามาซ้อมอย่างนี้ตัวนอนมีหรือเปล่าเพื่อนี่เอาไว้อุบังินะตั้งมีแต่กระปุกน้องมีต่เทปอยู่ด้วยซึ่งเาทำด้วมุมภาษาสัมพันธ์ก็คันบากบอกมือดีนั่นเลยนั่นเลย